สวัสดีครับผม Good morning ครับ วันนี้เช้าฝนตกพรำเลยวันนี้อากาศดีสดชื่นนะครับผม สวัสดีคอรองเท้านารีทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นรองเท้านารีพม่า รองเท้านารีฝาหอยนะครับผมขายเป็นกำนะครับ รองเท้านารีฝาหอยถือเป็นรองเท้านารีที่ทนแล้วก็เลี้ยงง่าย ไม้พม่าดอกเข้มสวยครับ เรามาดูหนึ่งกำมีประมาณกี่ต้นนะครับ หนึ่งต้นสองต้น สามสี่ ห้าหกเจ็ดมีประมาณ8ต้นนะครับผม รองเท้านารีฝาหอยนะครับผมแบบนี้เอาไปโดนน้ำแป๊บหนึ่งเขาก็ฟูขึ้นมาสวยนะครับผม กำละนะครับผมกำละ400 บาทรวมส่ง 400 บาทรวมส่ง 3 กำ 3 กำ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับผม ใครสนใจรองเท้านารีฝาหอยโทรมาหาเราที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม รองเท้านารีฝาหอยกำละ 400 บาทรวมส่งนะครับ กำละ 400 บาทรวมส่งนะ ใครรับ4 3 กำ 3 กำ 1,000 บาทส่งฟรี สภาพสวยนะครับผมเอาไปโดนน้ำแป๊บเดียวก็ฟูสวยแล้วนะครับ ใครสนใจกล้วยไม้รองเท้านารีนะ รองเท้านารีฝาหอยพม่านะครับผม เดี๋ยวดอกเขากำลังจะออกแล้วแหละ เป็นเทศกาลที่กล้วยไม้รองเท้านารีและกล้วยไม้ชนิดต่างๆ ดอกออกดอกนะครับผม กำละนะครับนี่ครับ กำละ 400 บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับ พร้อมค่าส่งนะครับ3กำพันส่งฟรีนะครับผมใครสนใจโทรมาที่เบอร์ 0959418988 กล้วยไม้รองเท้านารี วัสดุปลูกก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับครับผม แล้วก็มีพวกถ่านหินนะครับผมอิฐมอนทุบหรือหินภูเขาไฟนะครับผมผสมกันไป ชอบร่มรำไรนะครับผมรองเท้านารี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ